วาเลนไทน์นี้หนุ่มคนไหนโสดเตรียมตัวให้ดีเพราะดีเจต้นหอมจะมาพรีเซนต์ความโสดแบบตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ถ้ายังไม่มีเดทจะไปเดทที่ไหน
คือหอมเป็นคนที่ไม่ชอบคนเยอะก็อาจจะแบบห้องเธออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าประเด็นเขาเรียกเข้าประเด็น
วันวาเลนไทน์อยากได้สักกี่ดอกดีจากหนุ่มๆครับ
เอากี่ดอกก็ได้แต่ขอดอกใหญ่ใหญ่
เพราะว่าดอกเล็กไม่รู้สึกแล้วรุ่นนี้
และจะเป็นอย่างไรเมื่อนักร้องสุดคูลต้องมาอยู่ในเกมที่ดึงตัวตนที่แท้จริงออกมา
นี่อะไร
ไม่เหลืองแน่นะไม่เหลืองแน่นะคืนนี้
แดงแดงกับเขียวแดงกับเขียว
แดงกับเขียว
อาทิตย์นี้ห้ามพลาดทางช่อง MONO29